โอเคนะครับวันนี้ก็กลับมากับเกม Genshin Impact กันอีกครั้งหนึ่งโดยในวันนี้นั้นผมก็จะมาทำ quest เปลวเพลิงอันมืดมนที่มันจะเป็น quest ที่เราจะต้องตามหาวิญญาณในต้นไม้ที่คุณนั้นก็สามารถเลือกดูตรงบริเวณ time stamp ได้เลยโดยเงื่อนไขสำคัญก่อนการทำ quest นี้ก็คือตัวของเราจะต้องได้รับตัวของโซรัสมาก่อนหรือก็คือใน quest ควาเรน่าแห่งความดีชั่วโดยจุดรับ quest นั้นเราจะสามารถรับตรงไหนก็ได้เลยที่มันจะมีต้น Fravashi อยู่ซึ่งในส่วนของผมนั้นเริ่มตรงบริเวณนี้ก็นะผมเริ่มระหว่างทำ quest อยู่พอดีซึ่งก็เป็นว่าในส่วนนี้นั้นผมนับเป็นต้นแรกเลยละกันต้นแรกของแต่ละคนนั้นอาจจะไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับว่าคุณนั้นไปเจอที่ไหนซึ่งต้น Fravashi ในที่นี้ในลัทธิของโซโรอัสเตอร์ความหมายของมันนั้นจะหมายถึงวิญญาณหรือแก่นแท้ของวิญญาณซึ่งในส่วนของในเกมตามคำบอกเล่าของโซลัสมันก็คือดวงวิญญาณของเหล่าทูตดอกไม้ที่ยังไม่ได้ไปผุดไปเกิดสถิตอยู่ภายในต้นไม้แห่งนี้เพราะไม่ได้รับการชำระล้างมลทินอย่างถูกต้องเพราะคนที่ชำระล้างมลทินของกลุ่มวิมตินิยมนั้นในตอนนี้นั้นไม่มีใครสามารถทำได้ก็จะต้องเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องสวดส่งวิญญาณของพวกทูตดอกไม้ให้เข้าสู่สังสารวัฏกลับไปเกิดใหม่ยังทุ่งดอกไม้ชำระล้างให้พวกเขาหมดห่วงในโลกนี้เสร็จแล้วนั้นก็กลับไปเกิดใหม่โดยวิธีการชำระล้างนั้นตัวเราจะต้องใช้ตัวของโซรัสในการปลุกจิตวิญญาณภายในต้นไม้ให้ตื่นขึ้นมาแล้วก็ถามตัวพวกมันว่าในตอนนี้มันยังห่วงอะไรอยู่เสร็จแล้วนั้นเราก็ทำตามคำขอของมันให้เสร็จโดยที่แรกแห่งนี้นั้นตัวเราจะต้องตามจับมันเพราะเหมือนว่ามันจะบินหนีไปซึ่งในส่วนนี้นั้นก็ให้ตัวของโซรัสบินตาม ซึ่งหลังจากที่ตัวของเราบินตามมันมาเสร็จเรียบร้อยแล้วตัวของมันนั้นก็จะได้หายไปซึ่งมันก็จะกลับไปสู่ทุ่งดอกไม้อมฤตนั่นเองหรือง่ายๆก็คือกลับไปเกิดใหม่โดยตัวของเรานั้นก็จะไปถามเรื่องราวเหล่านี้จากตัวของซาวานโดยตัวของเราก็จะกลับไปยังทุ่งดอกไม้เพื่อสอบถามตัวของเซอร์แวนว่าจริงๆแล้วภายในต้น Fravashi นั้นมันคืออะไรกันแน่ซึ่งก็อย่างที่ผมบอกไปมันก็คือเศษเสี้ยวของดวงวิญญาณที่หลงเหลืออยู่ของทุ่งดอกไม้ที่ยังไม่ได้รับการชำระล้างและมาเกิดใหม่ซึ่งในส่วนนี้แหละเราก็ต้องเป็นคนชำระล้างซึ่งต้นไม้ทั้งหมดนั้นก็จะมีด้วยกัน10จุดแต่เราทำไปจุดหนึ่งแล้วมันก็เหลือ9ซึ่งเอาเป็นว่ามันจะอยู่ตรงบริเวณไหนก็มาดูกันเลยดีกว่า โดยต้น Fravashi จุดที่2นั้นก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้เลยซึ่งเมื่อตัวของเรามาถึงเรียบร้อยแล้วเราก็ใช้ตัวของโซรัสปลุกวิญญาณภายในต้นไม้โดยหลังจากที่ตัวของเราปลุกวิญญาณของมันมาเสร็จตัวเราก็จะต้องรับฟังคำขอของมันโดยคำขอของวิญญาณตนนี้ก็คือให้ตัวเรานั้นไปตามหาดอก Udumbara ไม้ตัวของมันนั้น3ดอกโดยตำแหน่งของดอก Udumbara นั้นจะมีอยู่ตรงไหนบ้างก็มาดูกันเลยดีกว่าโดยดอก Udumbara นั้นจะอยู่ตรงบริเวณหน้าผาของบึงแห่งนี้ซึ่งขั้นแรกเรานั้นก็ต้องวาร์ปขึ้นมาด้านบนตรงนี้ก่อนเสร็จแล้วก็บินตามผมมาได้เลย ซึ่งเมื่อเรามาถึงตรงบริเวณนี้แล้วตรงนี้แหละก็คือดอก Udumbara เรานั้นก็จะต้องใช้ตัวของโซรัสในการกระตุ้นดอกให้มันงอกออกมาโดยการกด skill ของโซรัสค้างไว้และหลังจากนั้นตัวของเราก็ขึ้นไปเก็บดอก Udumbara ได้เลยซึ่งมันก็จะเป็นการเสร็จไปในดอกแรกซึ่งดอกที่2นั้นก็สามารถวิ่งตามผมมาต่อได้เลยมันจะอยู่ตรงบริเวณฝั่งตรงข้ามของดอกนี้นะ เมื่อเรามาถึงแล้วเราก็ทำเช่นเดิมใช้ตัวของโซรัสในการกด skill ค้างเพื่อให้ดอกไม้มันงอกออกมาเสร็จแล้วเราก็ขึ้นไปเก็บ ซึ่งหลังจากที่ตัวของเราเก็บดอกที่2เสร็จแล้วก็วิ่งตามผมมาเก็บดอกที่3ได้เลย โดยส่วนที่3นั้นเราจะต้องใช้ตัวของโซรัสในการช่วยเหลือซึ่งจะทำอย่างไรนั้นก็มาดูกันเลย ซึ่งหลังจากที่ตัวของเราเก็บเกสรดอก Udumbara มันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำเกสรที่เราได้รับมาส่งมอบให้กับวิญญาณในต้น Fravashi เพียงเท่านี้มันก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วในส่วนของวิญญาณตรงนี้ซึ่งเสร็จแล้วเราก็จะไปยังที่ต่อไปกัน ในจุดต่อไปจุดที่3นั้นในตัวของเราว้าไปตรงบริเวณจุดว้าจุดนี้ซึ่งเมื่อว้ามาถึงแล้วก็สามารถเดินตามผมเข้าถ้ำมาได้เลย ซึ่งเมื่อมาถึงตรงบริเวณนี้เรียบร้อยแล้วเราใช้ตัวของโซรัสในการปลุกวิญญาณภายในต้นไม้ออกมาซึ่งคำขอของวิญญาณในส่วนนี้นั้นก็ยังเหมือนเดิมก็คือให้เราไปตามหาเกสรของดอก Udumbara มาให้ตัวของมัน3ดอกซึ่งมันจะอยู่ตรงไหนบ้างก็สามารถตามผมมาได้เลยโดยขั้นแรกนั้นตัวเราจะต้องวาร์ปมาตรงบริเวณจุดวาร์ปกลางบึงนี้สักก่อนซึ่งเมื่อเรามาถึงแล้วก็ดูเหมือนว่าตัวของดอก Udumbara นั้นจะอยู่ตรงบริเวณใกล้ๆกับจุดวาร์ปนี้เลยมันจะมีอยู่2ดอกนะซึ่งในส่วนนี้เราก็ต้องใช้ตัวของโซรัสบินไปกระตุ้นมันก่อนเพื่อให้ดอกงอกออกมา ซึ่งหลังจากที่ตัวเราเก็บดอก Udumbara ได้ครบทั้ง2ดอกเรียบร้อยแล้วดอก Udumbara ดอกสุดท้ายนั้นจะอยู่บริเวณที่สูงกว่านี้หน่อยนึงตัวเรานั้นจะต้องวาร์ปไปยังบริเวณจุดวาร์ปทางด้านบนแล้วจึงค่อยล่อนลงมาก็สามารถล่อนตามผมมาได้เลย โดยเมื่อเรามาถึงตรงบริเวณนี้เราก็จะเห็นดอก Udumbara อยู่เราก็ต้องใช้ตัวของโซรัสไปกระตุ้นมันแล้วจึงค่อยเก็บดอก Udumbara ชิ้นสุดท้ายนี้ เรานั้นก็จะนำเกสรดอกไม้นี้กลับไปให้วิญญาณในต้นไม้ซึ่งก็จะเป็นอันเสร็จในการชำระล้างวิญญาณในส่วนของตรงนี้นะเสร็จแล้วนั้นตัวเราก็จะไปยังที่ต่อไป โดยจุดต่อไปนั้นให้ตัวเราวาร์ปมาตรงบริเวณจุดวาร์ปจุดนี้ซึ่งเมื่อวาร์ปมาถึงแล้วก็สามารถเดินตามผมลงมาได้เลยเราก็จะเจอกับต้น Fravashi อีกต้นหนึ่ง ซึ่งเมื่อเรามาถึงแล้วเราก็ใช้โซรัสในการปลุกวิญญาณ โดยตัวของวิญญาณในต้นนี้นั้นจะขอให้ตัวของเราไปพาวิญญาณของเราทูตที่พลัดหลงให้กลับมารวมกัน ซึ่งในส่วนนี้นั้นตัวเราก็จะต้องใช้ตัวของโซรัสในการจัดการ ให้ตัวของโซรัสนั้นบินไปเก็บดวงวิญญาณที่พลัดหลงจำนวน3ดวงด้วยกัน มันก็จะเป็นจุดเขียวๆพวกนี้แหละ ซึ่งหลังจากที่ตัวเราเก็บวิญญาณครบเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะเป็นการเสร็จในส่วนของวิญญาณตรงบริเวณนี้ ซึ่งตัวเราก็จะไปยังที่ต่อไปกันเลย โดยจุดต่อไปของต้น Fravashi นั้นให้เราวาร์ปมาตรงบริเวณจุดวาร์ปจุดนี้ ซึ่งเมื่อวาร์ปมาถึงแล้วก็สามารถเดินตามผมมาได้เลย แล้วเมื่อเรามาถึงต้น Fravashi เรียบร้อยแล้วตัวเราก็ปลุกวิญญาณภายในต้นไม้โดยคำขอของวิญญาณตนนี้ก็คือให้เราช่วยจัดการกับ monster ที่เข้ามาซึ่งก็บอกได้เลยว่าหวานเจี๊ยบแบบเนี้ยง่ายๆไม่ต้องหาไม่ต้องตามจัดการกับมอนอย่างเดียวก็บอกได้เลยว่าวานนอนชอบใช้กำลังมากกว่าซึ่งหลังจากเสร็จในส่วนนี้แล้วเราก็จะไปยังที่ต่อไป โดยจุดต่อไปนั้นให้ตัวของเรา warp มาตรงบริเวณจุด warp จุดนี้ซึ่งเมื่อ warp มาถึงแล้วก็สามารถลงเดินตามผมมาได้เลยต้น Fravashi นั้นจะอยู่ตรงบริเวณด้านหน้านี้เลย โดยคำขอของวิญญาณในต้นนี้นั้นจะขอให้เราช่วยเก็บดวงวิญญาณที่กระจายตัวอยู่รอบๆนี้ซึ่งในส่วนนี้ก็เหมือนเดิมใช้ตัวของโซรัสนั้นไปตามเก็บดวงวิญญาณ โดยหลังจากที่ตัวของเราเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนั้นมันก็จะเป็นการเสร็จในส่วนของวิญญาณตรงบริเวณนี้ตัวของเราก็ไปยังที่ต่อไปกันเลย ในส่วนของต้น Fravashi ต้นต่อไปนั้นจะอยู่ตรงบริเวณนี้เลยซึ่งเมื่อเรามาถึงเราก็ปลุกวิญญาณด้านในโดยใช้ตัวของโซรัสอีกเช่นเดิมซึ่งคำขอของวิญญาณในต้นไม้ต้นนี้ก็คือขอให้เรานั้นช่วยจัดการกับ monster ที่บุกเข้ามาซึ่งก็ไม่ได้ยากอะไรเลยในส่วนนี้หวานเจี๊ยบสิครับซึ่งเมื่อจัดการพวกมันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นอันเสร็จในส่วนของวิญญาณตรงนี้ซึ่งตัวของเราก็จะไปยังที่ต่อไปกัน โดยส่วนต่อไปคือในส่วนของจุดที่ 8 และจุดที่ 9 เพราะมันอยู่ใกล้กันผมเลยเอามารวมกันเลยซึ่งเมื่อมาถึงแล้วตัวของเราก็จะเจอต้น Fravashi โดยวิญญาณในต้นไม้นี้นั้นจะให้ตัวของเราไปบินเล่นกับตัวของมันสักหน่อยซึ่งในส่วนนี้นั้นตัวของเราก็ต้องใช้โซรัสบินตามมันไปซึ่งก็บินตามมันไปแล้วก็ขอไปแบบรวดเร็วเลยละกัน ซึ่งหลังจากที่ตัวของเราบินตามมันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็จะเป็นการเสร็จในส่วนของต้นไม้ต้นนี้ซึ่งตัวของเราก็ไปต้นไม้ต้นต่อไปเลยซึ่งมันจะอยู่ข้างๆกันเนี่ยแหละ
宝箱も蛇を穴からおびき出すことができるのね。
ซึ่งเมื่อตัวของเรามาถึงต้น Fravashi ต้นนี้เรียบร้อยแล้วในส่วนของคำขอวิญญาณต้นนี้นั้นมันจะให้ตัวของเราไปรวบรวมวิญญาณที่แตกกระจายไปซึ่งในส่วนนี้ก็ให้ตัวของโซรัสไปรวบรวมอีกเช่นเดิม ซึ่งหลังจากที่ตรงเรารวบรวมเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็จะเป็นการเสร็จในส่วนของตรงนี้เสร็จแล้วนั้นตัวเราก็จะไปยังจุดต่อไปจุดสุดท้ายกัน โดยตำแหน่งต่อไปตำแหน่งสุดท้ายจุดที่ 10 มันก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้เลยสำหรับต้น Fravashi ซึ่งมันก็จะอยู่ตรงบริเวณด้านใต้ของหน้าผาโดยวิญญาณในต้นนี้นั้นก็จะขอให้เราตามหาดวงวิญญาณที่กระจายอยู่รอบๆนี้ซึ่งในส่วนนี้ก็เหมือนเดิมจัดไปโซรัสไปเลยข้าเลือกนาย ซึ่งหลังจากที่ตัวเรารวบรวมเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วมันก็จะเป็นการเสร็จในส่วนของต้นสุดท้ายต้นนี้ซึ่งหลังจากนั้นตัวเราก็จะกลับไปรายงานให้กับตัวของซาวานเพื่อเป็นการจบ quest และรับความสำเร็จ
財を得る方法あり。
ซึ่งในส่วนนี้นั้นเมื่อเรากลับมามันก็ไม่ได้มีอะไรมากตัวของเขานั้นก็จะขอบคุณเราแล้วก็เล่าเรื่องราวอีกเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเหล่าทูตน้ำที่ตัวพวกมันนั้นเคยเดินทางมายังดินแดนแห่งนี้เพื่อตามหาเทพที่แท้จริงของพวกมันแต่พวกมันนั้นก็ได้จากไปอย่างรวดเร็วซึ่งในส่วนนี้แหละก็ถือได้ว่าเป็นการเกริ่นนำสู่เรื่องราวบทต่อไปของเกมเกนชินเมืองฟอนเทนั่นเองเอาเป็นว่าในตอนนี้เราก็ต้องรอไปก่อนแค่นี้ก็ยังสำรวจกันให้ควักเลยเอาเป็นว่า quest ในส่วนของวันนี้นั้นก็จบลงเพียงเท่านี้เลยหากผมมีการสรุปข้อมูลในส่วนไหนผิดพลาดหรือใครอยากเพิ่มเติมเรื่องคำศัพท์อะไรก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้และสุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันมาจนจบไว้มาเจอกันใหม่ในเรื่องราวต่อๆไปเป็นเรื่องอะไรก็ต้องรอติดตามดูสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละบ๊ายบายจ้า